ว่าน้อง 6 เดือนควรกินนมกี่ออนซ์จำสั้นๆทารกจนลูกอายุ 1 ปี ต้องการนม ชั่วโมงละ 1 ออนซ์ใน 1 วันมี 24 ชั่วโมง ลูกต้องการนมเฉลี่ย 24 ออนซ์ต่อวัน แม่ 24 ออนซ์นะคะ ลูกกินน้อย 20 ออนซ์เงี้ยได้ไหม ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าอาจจะบวกเพิ่มกว่านั้น 28 ออนซ์ได้ไหมแม่ ได้เช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่แม็กเกินกว่า 32 ออนซ์ต่อวัน ลูกทารกจนถึง 1 ปีต้องการนมเฉลี่ย ชั่วโมงละ 1 ออนซ์ ใน 1 วันมี 24 ชั่วโมง ต้องการนมเฉลี่ย 24 ออนซ์ต่อวัน ทารกแรกเกิดจนถึง 1 เดือน กระเพาะลูกยังไม่ได้ใหญ่มาก สามารถป้อนนมให้ลูกกินได้เฉลี่ย ชั่วโมงละ 2-3 ออนซ์ ทุก 2-3 ชั่วโมง ทารก 1 เดือนจนถึง 4 เดือน กระเพาะขยายขึ้นมานิดนึง ให้นมลูกรอบละประมาณ 3-4 ออนซ์ ทุก 3-4 ชั่วโมง ทารกที่อายุตั้งแต่ 4 เดือน จนถึง 6 เดือน กระเพาะลูกถ่างขึ้นมาพร้อมในการที่จะกินข้าวตามวัยต่อ เราสามารถป้อนนมให้ลูกกินได้นะคะ รอบละประมาณ 4-5 ออนซ์ ทุก 4-5 ชั่วโมงได้ ถ้าทารกค่ะ 6 เดือนไปแล้วต้องกินอาหารเสริมตามวัยนะคะ ก็สามารถป้อนนมได้นะคะ รอบละประมาณ 4-6 ออนซ์ ทุก 4-6 ชั่วโมงแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นคือทุกช่วงวัยต้องการนมเฉลี่ยเท่าไหร่คะ ชั่วโมงละ 1 ออนซ์ ใน 1 วันมี 24 ชั่วโมง ต้องการนมเฉลี่ย 24 ออนซ์ต่อวันง่ายไหม โอ้โห